สวัสดีครับ วันนี้ผมนุรถไถมือสองฮะ จัดส่งรถคูโบต้า L สิบแปดศูนย์สอง ดี ที ครับ คันนี้เก่าญี่ปุ่นนะฮะ ส่งลูกค้า อ่า คันนี้น่าจะเป็น คันนี้ภูเขียวอ่า ส่งลูกค้าจังหวัดชัยภูมิฮะจังหวัดเดียวกัน อันนี้อำเภอเกษตรสมบูรณ์ โอ้จัดส่งสองคันแอนแอนกันไปเลย ฮะ คันนี้ตัวเปล่า เก่าญี่ปุ่นอ่ะคันนี้เก่าบ้าน ลูกค้าอยากได้หางอาจจัดหาหางให้ นะฮะออกสายหน่อยวันนี้ กี่โมงแล้วเนี่ย เก้าโมงฮะ อ่ะโอเค จัดส่งให้ครับคุณลูกค้า น่าจะโดนรอบรอบรอบบ่ายๆทั้งคู่เลยแหละ ยังเหลืออีกฮะ ยังมีอีกฮะ คันนี้คูโบต้า L สองหกศูนย์ห้า เครื่องยนต์สามสูบไดเรกครับ หนึ่งแสนอ่าพวงมาลัย power หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท อิซากิ ที ยู สิบเจ็ดสามสูบ เก่าญี่ปุ่นไม่เคยใช้งานในเมืองไทย แปดหมื่นเก้าครับแปดหมื่นเก้า สวยๆครับ นี่คูโบต้า แอล วัน ยี่สิบสองฮะเก่าบ้านสภาพเก่านอกฮะเครื่องเกียร์ท้ายปิโดไฮดรอลิกดีสวยครับวันนี้ หนึ่งแสนห้าพันบาทครับ แล้วก็มีอีกคันนึงฮะ อ่าอิซากิ ที เอส สามห้าหนึ่งศูนย์ครับเพลาเดียว เก่านอกหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน สนใจมาเลือกดูเลือกชมกันได้ฮะ มาดูรถได้ที่ตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับนุรถไถมือสองฮะศูนย์แปดสอง สองสามแปด แปดสี่สี่สามครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดสอง สองสามแปด แปดสี่สี่สามครับเบอร์ไลน์ก็ศูนย์แปดสอง สองสามแปด แปดสี่สี่สามครับผม นุรถไถมือสองฮะ ตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับไปส่งรถก่อน